น้องแพรวารู้หรือไม่ว่าประเทศไทยมีรถ เกี่ยวข้าวมานานแล้วและที่สำคัญยังมีรถอีกหลายๆชนิดเรื่องการเกษตรกรของคนไทยที่ไทยผลิตเองใช้เองและไทยเจริญโอ้โหคำนี้นะทุกคนใช้ได้จริงๆกับคนไทยพี่น้องคะหลังจากที่แพรว่าได้นำเสนอคลิปนะคะ reaction เกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวไปสองคลิปนะคะแล้วมันทำให้แพรวาได้รู้ข้อเท็จจริงและความจริงอีกหลายๆอย่างเลยนะคะจากพี่ๆ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์บอกน้องแพรวานะคะหลังจากที่ได้นำเสนอคลิปไปสองคลิปนะคะเกี่ยวกับรถ เกี่ยวข้าวพี่น้องค่ะโอ้โหแต่วันนี้นะทุกคนแพรวาจะพามาดู รถเกี่ยวข้าวซึ่งไม่ใช่รถเกี่ยวข้าวธรรมดานะแต่มันทั้งเกี่ยวข้าวทั้งตีดินด้วยโอ้ยขอโทษค่ะทุกคนน้ำลายกระเด็นตื่นเต้นแหง ทั้งเกี่ยวเข่าและก็ทั้งตีดินพี่น้องเอ้ยไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งเหตุผลนี่นะแพรว่าคิดว่านะคะ ที่บ้านแพรว่าเนาะเราต้องใช้ไถนะทุกคนคือไถดินกลบ อ่าไถดินกบไปนะพี่น้องแต่ว่าทีนี้น้ำมันไม่มีมันก็ไถไม่ได้แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาต้องทำการ จูดต่อเพื่องนะคะพี่น้องหรือว่าเผาต่อเพื่องนั่นเองซึ่งเหตุให้ดินมันตายและจุดสำคัญคือเราต้องใช้ปุ๋ย ในการ ทำนาเยอะมากขึ้นแต่หน้าที่นี่นะทุกคนไอเดียของคนไทยพี่น้องค่ะเพื่อนเฮ็ดแบบนี้นั่นเป็นโอ้โหสารอาหารหรือว่าเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยกะว่าใดนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปเต็มอ่า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปเต็มน้ำกันนะคะพี่น้องคะว่าจะเป็นแนวใดนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะแพรวาก็ เช่นเก่าเช่นเคยค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวา คนโกคนเก่าคนเดิมจ้า มื่อนี้นะคะขออนุญาตรีวิวคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมท่านฟังดูนะคะพี่น้องค่ะคือเห็นแล้วเกิดความประทับใจมากๆบางคนบอกว่าน้องแพรวาไปอยู่ไหนมามันมีมานานแล้วนะต้องขอโทษขออภัยทุกคนค่ะแพรวาก็ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเกษตรแต่พอเรารู้ว่าเออวันหนึ่งเราต้องกลับไปทำนานะแล้วแล้วอยากก็เราก็อยากให้ ที่บ้านอ่ะเขาแบบว่า ได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่มันเกี่ยวกับการทำนาทำเกษตรนะทุกคนคือบอกไว้เลยว่าที่บ้านของแพรวานะทำนาทุกปีปีหนึ่งสองหนนะปีหนึ่งสองหนแต่เราก็ยังทำซ้ำๆด้วยวิธีเดิมๆทุกคนมันไม่ไม่ได้มีความพัฒนาอะไรเลยอะนะเออพี่น้องคะโอเคค่ะบวาไลใหญ่ห้างค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปนี้นำกันเลยค่ะนี่นะคะทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะเกี่ยวพร้อมตีดินหมักฟางไปในตัวโอ้โหพี่น้องคะหมดปัญหาเฝาฟางอ่าบังดินจัดให้โอ้โหอันนี้ก็คือหมอกทีมงานไฟดำนะคะพี่น้องคะเพราะว่ามา reaction นะคะทุกคนค่ะนี่เลยโอ้โหพระเจ้าจอร์จนายยอดมาก เห็นไหมคะรถตีดินจะมาตีตรงนี้คือเขาเกี่ยวข้าวด้วยแล้วก็ตีดินไปด้วยในตัวนะคะอันนี้คือเนี่ยทำเกษตรบ้านเราเนี่ยคือแบบนี้เลยโอ้โหเห็นไหมคือตอนแรกอะทุกคนขาแพรวาไม่รู้เนาะว่ามันเป็นล้อตะขาบอะมันจะไปน้ำได้ไหมแล้วพี่พี่ เอฟ ซี นะคะทางฝั่งไทยบอกน้องแพรวาว่าน้องแพรวามันไปได้ทั้งน้ำแล้วก็ทั้งบกนะจะบอกให้รถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะนี่เลยทุกคนมันมีน้ำแล้วมันก็ไปได้อะและที่สำคัญคือเขาตีดินให้เราด้วยโอ้โหเจ๋งอ่ะบางท่านบอกว่าถามน้องแพรวาที่ลาวมีไหมน้องแพรวาแพรวาไม่รู้นะคะว่าที่ลาวมีไหมแต่ที่บ้านแพรวาไม่มีแน่นอนจ้าที่อื่นในในจังหวัดที่ใหญ่ๆอ่ะที่มีความเจริญมากๆอาจจะมีหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเนาะแต่มีพี่ๆคนไทยนะคะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยคอมเมนต์มาว่าน้องแพรวาที่ลาวอ่ะมีอยู่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเครื่องหรือว่าหนึ่งคันก็คืออยู่ที่สวรรณเขตนะคะไม่แน่ใจว่ามีแบบที่อ่าทั้งเกี่ยวข้าวด้วยแล้วก็ตีดินไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโอ้โหเจ๋งอะแล้วเกร็ดความรู้หนึ่งนะคะที่แพรวาได้รับรู้จากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะพี่ๆ เอฟ ซี บอกว่าน้องแพรวารถเกี่ยวข้าวที่น้องแพรวาได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นอ่ะคนขับเขาจะนั่งอยู่ข้างในกระจกใสแล้วมีห้องแอร์ด้วยนะเป็นห้องแอร์ด้วยนะน้องแพรวาและที่สำคัญนะข้าวเนี่ยเขาเก็บไว้บนบนถังอ่ะถังที่อยู่ด้านบนอ่ะแล้วเขาเก็บไว้ได้หลายๆหลายๆกระสอบเลยนะทุกคนหรือว่าอะไรเป็นแบบได้เยอะอ่ะแล้วทีนี้พอเขาเก็บมาเสร็จแล้วนะ คือแพรวาก็งงเนาะเพราะว่าทำไมถึงงงวันเนี้ยแพรวาได้คุยกับที่บ้านเนาะแพรวาก็บอกโอ้โหรถเกี่ยวข้าวที่ไทยนี่คือดีมากเลยนะเพราะว่าโทรไปที่บ้านนะทุกคนก็จะพูดถึงเรื่องการเกี่ยวข้าวนะเพราะว่าช่วงนี้ที่บ้านแพรวากำลังทำการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็เกี่ยวด้วยมือเนาะแล้วก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดข้าวไปด้วยนะทุกคนคือแบบนั้นแหละเราก็เลยแบบโอ้โหนี่รถเกี่ยวข้าวทางฝั่งไทยนะแม่มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะแม่ก็เลยถามว่าเอ้าแล้วถ้าเขาเก็บข้าวแบบนั้นอะที่เห็นคลิปแพรวารีวิวนะ แม่ถามว่าแล้วข้าวมันจะเปียกไหมข้าวไม่ค่อยแห้งนะแพรวาก็เลยบอกว่าแล้วเขาก็เอามาเททุกคนค่ะเทเอามาตากแล้วค่อยเอาไปใส่ยุ้ง อ่ะ เอาไปไว้ในเล้าอ่ะเหล่าเขานะพี่น้องค่ะที่บ้านแพรวาเรียกว่าเหล่าเขานะที่ประเทศไทยเอิญว่าอย่างนะทุกคนซุ้งข้าวหรือเปล่านะทุกคนค่ะถ้าเรียกผิดต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆเขา เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกน้องแพรวาไดเดอร์ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นนี้ต่อเห็นไหมคะคือเขาแบบอันนี้ถมดินแบบ โอ้โหแล้วไปได้ง่ายมากขับลื่นไหลเลยอ่ะไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยอ่ะ เกี่ยวพร้อมตีดิน โอ้โห แล้วดินดำแบบนี้อ่ะ คือสุดยอดเลยนะ ดินดำแบบนี้คือสุดยอดทุกคนในเวลาทำนาคือข้าวนี่งามมากเลยนะ หืม Amazing จริงๆนะแพรวาเห็นแบบนี้แล้วเกิดอ่าเกิดความสุขนะจริงๆในการที่เราเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าแพรวาชอบการเกษตรอยู่แล้วนะ เราได้อยู่กับธรรมชาติอ่ะมันรู้สึกแบบนี้นะทุกคน โอ้โห แพรวาอยากจะพูดนะคะหนึ่งอย่างคือ แพรวารู้แล้วว่าทำไมประเทศไทยถึงชอบไว้อ่า นานะเป็นแปลงที่ใหญ่ๆนะทุกคนไม่ชอบทำให้มันเล็กเพราะว่าเขารู้ว่าต่อไปต้องทันสมัยมากๆเลยเพราะว่าเราเวลาที่เราใช้รถเนาะรถมันก็จะได้ไปง่ายสะดวกสบายนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องมีติดขัดอะไรเลยเนาะ อ่ะที่บ้านแพรวาจะมีแบบ ไม่มันจะเป็นคันแทนาถี่ๆกันทุกคนโอ้โหดูซิยกยก โอ้โหนั่นไงลุงข้าวอ่ะ ใช่ไหม เขาเก็บได้เยอะ แล้วที่สำคัญนะ คือข้าวมันนอนน่ะ ข้าวมันนอนอยู่ก็คือข้าวมันล้มอ่ะทุกคน ข้าวมันล้มเขาเกี่ยวได้ง่ายมาก แพรว่าลืมสังเกตอ่ะอันนี้คือข้าวมันข้าวมันล้มนะ บ้านแพรว่าเอิญว่าเขานอนพี่น้องคะเขานอนเขาล้มนะคะแล้วเขาเกี่ยวได้แบบสบายเลยอ่ะ โอ้โหพระเจ้าเห็นไหมโอ้อยู่ข้างบนน่ะทุกคนอยู่ข้างบนน่ะจะเห็นเลย ข้าวอ่ะ โอ้ย คือสุดยอดอ่ะ นะคะนี่เลย ดำนาได้สบายเลยครับไม่ต้องใช้รถไถ ปั่นเลยสุดยอดโอ้โห ปุ๋ยชั้นดีเลยนั่นไม่ต้องเสียเงินให้พ่อค้า ยา สารพิษอีกแล้วอันนี้คือเรื่องจริงเลยทุกคน โห เนาะ Amazing มากอ่ะ ข้าวสวยแน่ๆพันเปอร์เซ็นต์ฟางข้าวคือปุ๋ยที่ดีที่สุดสำหรับข้าวอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน เพราะว่าที่บ้านแพรวาเหมือนกันเนาะเวลาที่เขาบอกว่าถ้าเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแต่เรายังมีน้ำอยู่ที่จะพอจะไถเอารถไถอะไถกบดินนะทุกคนแล้วก็ทีเนี้ยข้าวมันก็จะสวยแต่ที่บ้านแพรวามันทำไม่ทันมันไม่ทันอยู่แล้วทุกคนค่ะ แล้วทีนี้มันก็ยากเพราะว่าเราอ่ะต้องใช้ ไถอ่ะคือแบบ พูดง่ายๆเลยแบบมันยังไงอ่ะมันเป็นเป็นตอฟางตอฟางมันเยอะเนาะเราไถไม่ได้ไงมันแน่นทีเราไถไม่ได้แล้วทีนี้ก็พอ น้ำไม่มีก็ยิ่งแห้งไปอีกแล้วก็ยิ่งยาก ก็เลยใช้วิธีเดียวก็คือเฝา ฟาง นี่เลยทุกคนทำให้การที่ใช้ปุ๋ยอ่ะใช้สารเคมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 บอกเลยนะที่บ้านแพรวาตอนเนี้ยถ้าไม่ใช้ปุ๋ยหรือว่าไม่ใช้สารเคมีในการ เร่งข้าวนะ ไม่ได้กิน ไม่ได้กินเลยนะทุกคนใส่ปุ๋ยไปทีนึงอ่ะเป็นสิบกว่ากระสอบเลยนะสิบกว่ากระสอบคิดดูนะอย่างที่แพรวาได้เคยพูดไปเนาะว่า กระสอบหนึ่งอ่ะ เก้าแสน ห้าหมื่นกีบสิบกระสอบปาไปแล้วทุกคนเกือบสิบล้านคิดดูว่าคุณทำนาได้แค่ไม่กี่กระสอบอ่ะ อ่ะได้แค่ไม่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยหักค่าโน่นค่านี่แทบจะไม่เหลือเลยนะเออ นี่นะคะทุกคนค่ะคือสุดยอดเลยนะ โอเคนะคะพี่น้องคะคลิปนี้พี่หนีนะคะก็ได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแนวใดกันเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะบอกเลยว่าสุดยอด Amazing มากเลยนะทุกคนในการที่ทำนานะแพรวารู้สึกว่าแพรวาพูดเกี่ยวกับการทำเกษตรนี่รู้สึกแบบลื่นไหลมากเลยมันเป็นความชอบนะ คิดว่า <laughs> แล้วเห็นก็เลยแบบมันมหัศจรรย์มากนะคะพี่น้องค่ะอาจจะเป็นเพราะที่ไทยมีมานานแต่เรายังไม่ได้ เราไม่ได้ดูแล้วเราก็ไม่ได้สัมผัสแบบนั้นจริงๆนะทุกคนเพราะว่า แพรวาจำได้เนาะว่าจุดเริ่มต้นของการทำนาคือเราใช้แบบว่าคันไถใช้ควายตั้งแต่ที่แพรวาทำนะรุ่นแพรวาทำจนกระทั่ง พอเราขึ้นมากรุงเทพมาหาเงินแล้วก็ซื้อรถไถคูโบต้านะทุกคนแบบว่าไถเติมน้ำมันนะให้แบบอ่าก็ยังดีแต่ว่าแพรวาก็ไม่ได้อยู่ทำนาเนาะแพรวาไม่ได้ทำนามาหลายปีแล้วตั้งแต่ที่ขึ้นมาจากประเทศไทยแล้วทุกคนยี่สิบปีและยี่สิบกว่าปีแล้วเอาจริงๆ ก็เลย <laughs> ยังจำแต่ภาพแบบนั้นและเราก็ไม่รู้ว่าพอเรากลับไปแล้วก็แบบ ไม่ค่อยได้สัมผัสไม่ค่อยได้อะไรแต่พอเรามาเห็นแบบนี้คือเรามองว่าโอ้โหมันสุดยอดนะเทคโนโลยีของคนไทยนี่คือล้ำสมัยมากๆนะคะและที่สำคัญนะทุกคนแพรวาชอบคอมเมนต์นี้มากเลยที่พี่ๆอ่า เอฟ ซี ได้คอมเมนต์บอกแพรวานะคะว่าน้องแพรวารู้ไหมว่าการเกษตรในไทยนี่พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะและที่สำคัญคือ รถนะคะรถในไทยเนี่ยมีหลายอย่างมากคือหนึ่งเขาบอกว่าน้องแพรวารู้หรือเปล่าเครื่องยนต์ในการทำเกษตรที่ไทยผลิตเท่าที่รู้นะหนึ่งรถไถบวกรถตีดินสองรถ ดำนามีรถดำนาแล้วนะพี่น้องคะ บวกรถหว่านข้าวโอ้พระเจ้าจอร์จ สามนะทุกคนเครื่องบินโดรนพ่นยาฆ่าแมลงบวก หว่านปุ๋ยโอ้ สบายและทีนี้เราไม่ต้องเข้าไปใกล้กับสารเคมีเนาะ สี่คือรถ เครื่องสูบน้ำ รถเครื่องสูบน้ำมีด้วยเหรอ ห้ารถเกี่ยวข้าวบวกรถขนข้าวไปเก็บ บวกบรรจุใส่ถุง โห มีเยอะมาก หกรถเก็บอัดฟาง และอาจมีอีกมากมายที่ไม่รู้แต่ละอย่างโอ้โหรบกวนให้น้องแพรวาไปเซิร์ชดูและค้นหาดูนะว่ามีอะไรอีกไหมเกี่ยวกับ การทำเกษตรในประเทศไทยโอ้แค่หกอย่างเนี่ยบวกกันมาหกข้อนี่บวกกันมาก็เป็นสิบกว่าอย่างแล้วทุกคนคือมันเยอะมาก <laughs> ที่บ้านนี่นะเท่าที่เห็นนี่คือมีแต่รถไถเท่านั้นแหละพี่น้องค่ะโอ้ยังน้อยเนาะที่แม่ว่าเคยเห็นนะคะก็เป็น รถขนข้าว รถขนข้าวพี่น้องค่ะเนาะรถตีข้าวนี่กับบ้านแพรวานี่ก็มีอยู่นะคะรถตีข้าวนี่ขนาดสิมีอยู่ประมาณหนึ่งคันนะทุกคนค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ซื้อมาจะเป็นคนไทยอ่าจากไทยนี่แหละอ่าต้องซื้อ ของ อ่ายี่ห้อไทยที่ คนไทยอ่าสินค้านำเข้าจากประเทศไทยนะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้พี่นี้นะคะ รับชมรับฟังกันแล้วมีความคิดเห็นแนวใดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆนะคะ จากช่อง YouTube นะคะ ทีมงานนะคะพี่น้องคะ หมอกทีมงานไผ่ดำนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพี่ๆชาวเกษตรในทางฝั่งไทยนะคะ ที่ได้นำคลิปดีๆ แบบนี้มาให้ชาวลาวและว่าหลายๆ ประเทศได้เห็นว่าไอเดียแล้วก็การเกษตรของคนไทยล้ำสมัยมากๆนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ